โอ้ย สองหนึ่งมา จะยังไงจะไก่จะหมูหรือจะกา แต่สภาพแล้วไม่น่ารอด
อะไรวะ
ห้าทับห้ามิวเข้ามาแล้วอยากจะมาจอยกันจอยกัน
อ่า
จอยกัน
ไปไปไป
จอยกันจอยกัน
Enemy down.
โอ้ยยังโดน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออห้าห้า ห้อง เราเป็นหัวโน้ตเดท
โดนเด็กโน้
<laughs>
โดนเด็กเดี๋ยวสบายใจ
เย้มปั้งเย้มปั้งมีไม่มีด้วยหรอ กูเย้มอย่างกู
ว่านะ
ใช่
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อะไรกูจะให้ไปอยู่เต็มที่เลย รู้ว่าอยู่ไหนเกียร์อะไร
จัดมา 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 มาหัวเราะแล้วกู จัด
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
เออ ตามกูไปด้วยดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันลุม
Man down. Man down.
เอ้า ก็ตาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ติดรู้เลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
จะเล่นผมก่อนใช่ไหม จัดให้ ตัวให้โยเลยแต่เดียว ไม่แดกเลยว่าไม่เลิกลุม
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Affirmative.
แล้วปืน ปืนปืนเชียว
Man down. Man down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วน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 
บนไหน
Man down. Man down.
เหรอ สองห้าเหรอ โอ้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แต่คนตลอดเลย
Man down. Man down.
เสร็จแล้วมันเสีย ซากเหลือเกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มา
Affirmative. Man down. Man down.
มันบุกเหรอ
บอกให้ ตัว บอกให้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฮะ ไม่
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มีเอาหน่อยดิเหี้ยกูคนเดียวไม่ไหว
ก็หมดดีเหี้ย
มันบนเหรอ
ที่ไม่ได้บน
ลงแล้ว ลง ได้
Enemy down.
โอ้โปรไอ้สัตว์ โอ้โปโลไม่น่าถึงได้บน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอสัตว์โปรมองไม่โดนแบนนี่หว่าแสดงว่าพวกนี้เขาใช้กันเยอะจัง
คนเป็นเยอะไอ้เหี้ยโมอยากอยากธุรกิจ
Enemy down.
โอ้ไอ้นี่โปรหนักไปอีก
อย่าใช้รถดีดเดียว แล้วผมมองมันจะ มองมันจะกลับ
มีคนโวยวายไปแล้วเอ้าเหี้ยตายหาง่ายๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปสวยใช่ไหม
อืม ยังรอเลยเหี้ย
Enemy down.
ทำกูไอ้สัตว์ทำกูสองรอบแล้วทำกูสองรอบแล้วอยู่ไหนวะมิว ตอนสุดท้ายที่มันเจอมัน เอ๊ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอบคุณที่บอกเพื่อน โอ้โหโดนอะไรวะ
Enemy down.
ผมไม่รู้หรอกมึงคิดไปเองไอ้เหี้ย โอ้ยขอบใจไอ้เหี้ยเอ้ย
ทีมของคุณได้รับ
Sorry.
โอ
ชัยชนะ
้ โอ้